สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจีจะมารีวิวกล้อง ZR หนึ่งพันห้าร้อย กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะกล้องตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล้องของเจนนี่เอง ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ในกล้องมันจะเป็นแบบสีเหลืองอ่อนมาก ก็ตัวจริงจะเป็นเข้มมากนะคะ ก็คือกล้องมันจะแบบสีแปลกๆหน่อยเออนะคะ วันนี้นะคะที่ใช้เป็นก็เอ่อวันนี้ใช้เป็นแท็บเล็ตถ่ายเนาะไม่ได้ใช้กล้องถ่าย อาจจะดูหน้าชัดหลังเบลอมากเลย เอ้ยมันโอเคมากอะเดี๋ยวเราไปหาโมเดลก่อน ด้านหลังมันดูโล่งๆนะคะจีก็ไปเอามาจากตรงกรอบรูปนั่นนะคะ ก็ย้อนไปดูได้นะ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล้องของเจนนี่ก็จะเป็นตัวนี้ ZR หนึ่งพันห้าร้อย นะคะของ Casio หรือว่ากล้องฟุ้งฟลิงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องดีๆก่อน โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวทีนี้จะให้ดูตัวรอบๆก่อนนะคะ ค่ะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย อันนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น เดี๋ยวเจนนี่มาแนะนำเป็นที่ชาร์จแบตค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ เดี๋ยวรอก่อน ข้างอันนี้นะคะจะเป็นตัวกล้องที่เอาไว้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวมันไม่โฟกัสเลย มันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ คำนี้นะคะจะลิงก์นะคะ เป็นเซต อันนี้จะเลือกโหมดต่างๆ อะไรได้หมดเลย อันนี้เดี๋ยวมาใช้งานกัน อ่า ตรง ตรงนี้นะคะ ตรงไหนเนี่ย โอ้ ตรงนี้นะ จะเลื่อนดูรูปค่ะ ตรงนี้นะเมนู เดี๋ยวเราไปแนะนำอีกทีหนึ่ง ก็จะเอาไว้แนะนำต่างๆ ข้างบนนะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด อันนี้จะเป็นปุ่มกดถ่ายนะคะ อันนี้ก็ตรงนี้ไอ้ที่มันเป็นยื่นๆออกมาเนี่ย มันสามารถเลื่อนได้ ปรับได้เนาะ ปรับนี้ ก็อย่างนี้ได้ จะเป็นขยายค่ะ นี่นะ มันจะมีอยู่ ตรงนี้จะเป็นแดงๆเนี่ยค่ะ เป็นปุ่มกดถ่ายวิดีโอ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม เป็นเลือกโหมดต่างๆ ตอนนี้เราอยู่ที่โหมด บี เอส บี เอส นะคะ หรือบางคนอาจจะมีหลายโหมดนะคะ ก็ให้เลือกโหมดตรงกับขีดตรงนี้ที่เขากำหนดให้นะคะ ก็เลือกไป แต่ตอนนี้ไม่ได้เปิดเครื่องนะ แต่เราจะเลือกโหมด บี เอส ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราสังเกตนะคะ ก็ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงเลนส์กันก่อน เลนส์ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีที่ป้องกันเลนส์มาให้ มันก็จะเปิดอะไรเงี้ย มันก็จะไม่โดนเลนส์นะคะ จะเป็นขนาดกล้องอันนี้ ตรงนี้นะคะ จะเป็นไอ้ตรงเนี้ยที่มันหมุนๆได้นะคะ มันจะสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะ เดี๋ยวเราลองมาใช้กัน โอ้ย sorry ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอตั้งกล้องก่อนนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลย มันไม่โฟกัสอีกแล้วนะคะ ขอโทษค่ะ ตรงนี้จะมีเขียนว่า Casio นะคะ ตรงนี้ถ้าสมมติเราจับเวลา เราจะมาดูกันว่าไฟอะไรมันจะขึ้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นต่างๆ เราอ่านไม่ออกเหมือนกัน อันนี้เป็น เอช เอส นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต่างๆเนาะ ไปลองอ่านกันไปศึกษากันดูนะคะ อันนี้ก็คือร้อยร้อยเป็นเชือกมานะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันเลยนะคะ โอเค sorry นะคะ กดปุ่มเปิด on off แล้วมันก็จะมีหน้าจอดูนะคะ กดเลยนี่นะคะ กดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ กดเลยค่ะ เลนส์มันจะขยายและเปิดเลนส์ให้เรานะคะ จากเมื่อกี้ปิดอยู่แล้วเขาก็เปิดให้เราแล้วนะ โอเค แสงมันอาจจะเยอะไปนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะคะ เปิดจะได้หน้าจอแบบนี้ โอเค เรามาเลือกโหมดกันก่อน โหมดนะคะ ให้เลือกเป็นโหมด B บี เอส อุ้ย ตก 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 เดี๋ยวเอาใหม่ โอเคค่ะ เมื่อกี้ประทานโทษนะคะ ค่ะ ให้เลือกเป็นโหมด บี เอส เอาไว้นะคะ เนี่ยเราเลือกไปแล้ว บี เอส มันจะมีหลายโหมดมาก ให้เลือกโหมด บี เอส ค่ะ ก็ไปที่ เอ่อ sorry นะคะ ไปที่บ้านนั้นตับ โอเคค่ะ ให้ไปที่คำว่า set โดยใช้หน้าจอเป็นหน้าจอถ่ายรูปนะ กดไป อ่า นี่จะได้มันเป็นหน้าจออย่างนี้ แล้วก็เลือกอันล่างสุดเลย บี เอส อันนี้กดเลือกฉากนะคะ เดี๋ยวมันจะเขียนเซตเลือกฉาก เซต มันจะมีให้เลือกหลายฉากมาก เรามาแนะนำแต่ละฉากกันดีกว่านะคะ โอ้ย มันเลื่อนไม่ได้ ฉากแรกนะคะ จะเป็นฉากแต่งหน้า ฉากที่สองจะเป็นทิวทัศน์ตอนกลางคืน ฉากที่สามก็จะเป็นภาพทิวทัศน์และภาพกลางคืนบุคคล ก็จะมีหลายอย่างนะ แต่เราชอบใช้อันนี้มากกว่า อันนี้ที่สุดนะ อัน อันนี้นะคะ
แพ้หมื่นหก
อันนี้หน้าชัดหลังเบลอนะ แต่ว่าถ้าแบบคนที่ชอบใช้แอปตาแบบให้หน้าฟุ้งฟิ้งอะไรก็ต้องใช้เป็นอันนี้นะคะ แต่งหน้านะ อันแรกที่สีฟ้าเป็นกรอบๆอยู่ แต่เราชอบใช้อันนี้นะคะ พื้นหลังเบลอกดเข้าไปตรงเซตนะคะ หรือถ้าใครเลือกอันนี้ก็กดเซตตรงนี้เลย แต่เราชอบเลือกอันนี้มากกว่านะ ก็กดเลยค่ะ เซต เรียบร้อย ก็ได้แอปหน้าชัดหลังเบลอ อย่างที่คุณต้องการแล้ว อุ้ย sorry ค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใหม่ก่อน โอเค sorry นะคะเมื่อกี้ ค่ะ นำมันจัดกันต่อ ค่ะ เราก็ไปที่ หน้าหน้าชัดหลังเบลอใช่ไหมคะ กดเซตอีกรอบนึงค่ะ ไปปิดแฟลชกันก่อน ถ้าใครไม่อยาก ใครไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืน อ๋อ อันนี้มันไม่มีปิดแฟลชนะคะ ค่ะ อันนี้ อัน อันบนสุดจะเป็นตั้งเวลานะ อันนี้เราไม่ตั้งนะคะ เป็น off เลย กดอีก อันล่างต่อมาเนี่ยจะเป็น view แต่เป็น effect แต่เราไม่ใช้ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรนะคะ อันนี้จะเป็น effect blur ระดับ เราเอาระดับที่สามเลยนะคะ เบลอระดับที่สามเลย ค่ะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นแอปแต่งหน้าเนี่ย มันจะมีให้ปิดแฟลชตรงนี้นะคะ แล้วก็กดอันนี้นะคะ ปิดแฟลช ค่ะก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไป เราลองมาถ่ายกันก่อน กดถ่ายนะคะ ก็สมมุติเราจะถ่ายนี้ ถ้าเราจะขยายแล้วก็เลื่อนขยายได้นะ ดูนะ เห็นไหมมันจะขยายได้ อืม แบบนี้นะคะ ก็กดถ่าย มันจะทัดชัด แต่ถ้าสมมติจะดูนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าแบบ ค่ะ ก็คือกล้องเราเนี่ยมันจะเลื่อนขยายเลนส์ไม่โอเคนะคะ อย่าสนใจ ต่อไปจะเป็น art เดี๋ยวมาดู art กัน art จะเป็นพวกเอฟเฟกต์ อันนี้ใช้เป็นเอฟเฟกต์สดนะคะ สดมาก ดูมือเป็นสีส้มเลย จากตรงนี้เป็นสีส้มได้ไง ดูดิ ค่ะ ถามว่าทำได้ไง ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กด art แต่อันนี้จะมีแฟลชเพิ่มมานะคะ นี่นะคะ ให้กดปิดแฟลช โอเค กดปิดนะ ปิด โอเค ปิดแฟลชแล้ว อันนี้จะไม่ชดชดเชยแสงนะคะ เราจะมาดูกัน เราจะเอาแสงที่เท่าไหร่นะคะ โอ้ยแสงมันจะสว่างไป นี่ก็สีเข้มไป พอประมาณพอนะคะ ขึ้นไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็น Art Effect อย่าไปสนใจความไวแสง โฟกัส เราจะให้โฟกัสมากๆ เราไม่ต้องเอาระดับเยอะนะ อันนี้จะเป็นสมดุลแสงสีขาว ก็ไม่มีอะไรแล้ว เลือกฉากค่ะ ฉากแรกนะจะเป็นถ่ายคอมอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ป๊อปนะคะ ป๊อปคือถ่าย ถ่ายแบบแนวป๊อปป๊อปอะสีสดๆอะไรเงี้ย ก็อย่าไปสนใจ ถ่ายมันจะสวยมาก เนี่ยมันจะมีรูปขึ้นเห็นปะ โอเค แค่นี้แหละไม่มีอะไร ก็เราก็เปลี่ยนโหมดเป็น วี เอส ได้เลยค่ะ แค่นี้ ต่อไปเราจะมาทำการพับหน้าจอกัน เป็นสิ่งที่ทุกคนซื้อกล้องนี้มาเพราะเพื่อสิ่งนี้เลย มาจะอุปกรณ์ตั้งกล้องเรานิดนึง มันแบบแสงมันจะเยอะนิดนึงนะ ค่ะ ก็กดถ่ายเหมือนกันนะ ตรงนี้เหมือนกันดูนะ ถ่ายดู มันจะมีสามสีจึ๊กจึ๊กจึ๊กเห็นปะจอเป็นอย่างนี้ ค่ะ ก็แนะนำอย่ากดถ่ายตรงนี้ออกนะ ให้กดด้านหลังเอานะคะ หรือว่าถ้าใครจะดูรูปก็พลิกกล้องออกมา แต่เราไม่ชอบดูพลิกกล้องนะ ก็ชึบ ถ้าจะดูรูปนะคะ แท้ๆได้รูปแล้ว ค่ะ ก็ถ้าสมมติจะกดปิดอีกรอบก็กดปิด อ่ะ เรามาดูการตั้งเวลาเนี่ย มันจะมีแสงขึ้นตรงนี้นะคะ โอเค อย่าไปสนใจ ตอนนี้เรามาดูที่เมนูกันดีกว่า เอ เมนูนะคะ มันปิดไม่ได้ โอเค อันล่างสุดเลยนะคะเมนู ไม่โฟกัส โอเค ค่ะ ไอไฟ นี่คือ เปิดเน็ตนะคะ โหมดประหยัดพลังงาน เสียง เสียงเรามาดูเสียงกันดีกว่า ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ พวกเสียง ค่ะ ก็ระดับเสียงการเล่นเราอยู่ที่ระดับสี่นะคะ ค่ะ การใช้งานก็แค่นี้ ถ้าจะชาร์จแบตนะคะ ก็ชาร์จตรงนี้เลยค่ะ เปิดฝามันออกมานะคะ อาจจะเปิดลำบากลำบาก โอ้ยเจ็บนิ้ว ให้มันไปโฟกัสตรงนี้ก่อน โอเค อย่าเพิ่งมาโฟกัสกล้องเรา เพราะเรากำลังถ่ายอยู่ เรามาโฟกัสตรงนี้กันต่อ นี่นะคะจะเป็นรูชาร์จแบต มันจะมียาง ก็ปิดลงไปค่ะ ปิดเบาๆนะคะ อย่าไปปิดแรง ด้านล่างก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็สวยปิ๊งเหมือนใหม่ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็กล้องของเรานะคะ ตัวนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ที่นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ เย้